สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยนะครับเชฟอ้นครัวไทยไกลบ้าน ชวนทำชวนชิมชวนเที่ยว วันนี้เชฟอ้นมีวัตถุดิบ เชฟอ้นได้วัตถุดิบตัวนี้มาครับพี่น้อง มะพร้าว มะพร้าวอ่อนนะครับไม่รู้จะอ่อนจริงหรือเปล่า นี้ เชฟอ้นก็ คิดเมนูขึ้นมาได้เลยครับ เมนูโปรดของเชฟอ้นเองครับผม อ่าเมนูนั้นก็คือ ก็คือ ห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อน ไปดูขั้นตอนการทำกันเลยดีกว่าครับจะได้ไม่เสียเวลาไป ล้างเพื่อนๆมาเลย ดูกัน โอ้โหสวยงามใช้ได้เลยครับผม กำลังดีกำลังดี นึกว่าจะผิดหวังซะแล้ว
ขูดเนื้อมะพร้าวแยกไว้นะครับ ตั้งน้ำร้อนใส่เกลือไปเล็กน้อยนะครับผม นำเครื่องทะเลที่เตรียมไว้ลงไปลวกเลยครับ เครื่องทะเลนี้เชฟอ้นซื้อมาเป็นแพ็คนะครับผม ก็จะมีปลาหมึก มีหอย นะครับ สุกแล้วก็ตักพักไว้ก่อนได้เลยนะครับ นำเนื้อปลาลงไปลวกต่อได้เลยนะครับ สุกแล้วตักพักไว้ได้เลยนะครับผม ลวกกุ้งต่อได้เลยครับ สุกแล้วตักพักไว้ได้เลยนะครับผม ซอยใบมะกรูดไว้ได้เลยครับ ไว้สำหรับแต่งหน้าครับผม ตามด้วยพริกชี้ฟ้าหั่นฉลับนะครับผม ตั้งกระทะและใส่หัวกะทิลงไปนะครับผม ใส่พริกแกงเผ็ดลงไปครับผม ผัดพริกแกงให้มีกลิ่นหอมเลยนะครับ ใส่เครื่องทะเลที่ลวกไว้ลงไปเลยนะครับผม ผัดให้เข้ากันดีเลยนะครับ จากนั้นใส่ไข่ไก่ลงไปนะครับ เพื่อความเข้มข้น ผัดให้ไข่ไก่แตกตัวเข้ากันดีเลยนะครับ ผัดไข่ไก่ได้ที่แล้วปรุงรสได้เลยครับผม ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปครับ ตามด้วยน้ำปลาเลยครับผม ผัดให้น้ำตาลละลายเลยนะครับผม ให้ส่วนผสมเข้ากันดีเลยครับ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วใส่ใบโหระพาเข้าไปครับ ผัดให้เข้ากันเลยนะครับ ให้ใบโหระพาสลดเล็กน้อย จากนั้นใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนที่เราขูดไว้ลงไปครับ ผัดให้เข้ากันได้เลยครับผม เมื่อเข้ากันดีแล้วตักใส่ลูกมะพร้าวที่เราเตรียมไว้เลยครับ แต่งหน้าด้วยใบมะกรูดซอยและพริกชี้ฟ้าที่หั่นสลับไว้ได้เลยนะครับ ราดน้ำกะทิลงไปเล็กน้อย นำไปนึ่งห้านาทีนะครับผม เสร็จแล้วครับ พร้อมรับประทานนะครับผม นี่ก็ถึงขั้นตอนที่สำคัญแล้วนะครับ คือการชิมนั่นเอง มาจัดปลาหมึกก่อนไปเลย โอ้ร้อนหน่อย เป่าหน่อย
ครับหมึกก่อนเลย
จัดไปครับผม อือหือ อืม เยี่ยมเลยครับ เยี่ยมเลย ตามด้วยกุ้งครับ อ่า อืม เด้งเด้งกุ้งเด้งมากครับผม อืม เยี่ยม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  อร่อยครับ สูตรนี้ ลองดูทำกันดูนะครับผม ก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ